ถ้าไม่เช็คให้ละเอียดแล้วเรอีกครับด้านของเฟลิกซ์เชบี้มาแล้วที่เจคอบขึ้นมาโดนทางด้านของเซเรอร์เปิดน็อกไปแล้วได้วิ่งมาวิ่งมาได้ระวังเป็นฟูติโอเทรดไปครับตัดสินใจวิ่งมาแล้วสเปรย์ไปแล้วเพื่อนบิวตี้ขับรถมาบังด้านอะไรคุณเซียน้องหน่อยอีกฟุกไปแล้วอีกนามาน้องหน่อยบิวตี้มา Ezqelusia เก็บงานอีกฟุกไปแล้วไงสเปรย์อยู่เลือดเหลือหก
ตอนนี้ทางด้านของ MiTH ครับครองวงไว้หมดแล้ว
ครับ
นะ ทันเดอร์ที่น็อกอยู่ครับ น่าจะไปชุบได้ไม่มีปัญหาหรือเปล่าแล้วฟรีดี้ขึ้นมาเขาเปลี่ยนกระสุนอยู่แล้ววิ่งมาตรงนี้ยังไงอุ้ยแล้วเป็นโรบินครับน็อกทางด้านของฟรีดี้ไปได้ครับ
อุ้ย ใช่ครับแล้วเพื่อนขึ้นมาเทรดแล้วเอ็นนารีนะของซันซานแนปไปแล้วโรบินตัดสินใจเดินลงมาเดินลงมาแล้วยิบมันนะของเอ็นนารียังไงยิบมันกับโรบินอุ้ยไม่มียาหรือเปล่ายิบมันอุ้ยและสุดท้ายเป็นเรื่องของยิบมันนะคุณผู้ชมครับทำได้ดีกว่าเก็บโรบินออกไปฮะโอ้ยิบมันโอ้ธีรทรไฟ
อุ้ย
Academy ครับจบออกไปอันดับที่สิบหกแล้วล้นนั่นมาเมื่อกี้จมน้ำตายไปแล้วนะคุณผู้ชม
ครับผมโอ้เมื่อกี้เห็นมาแวบๆนะต้องบอกว่าเปลี่ยนชื่อมาตั้งแต่ในเกมที่สามแล้วนะครับผมทางด้านของโรกนันนะเป็น MiTH โรกนันครับ
ครับผม แฟนมิตก็ฟินๆกันไปนะคุณผู้ชมก็ยินดีด้วยนะครับกับแฟน MiTH ทุกคนครับ
นะน่าจะก็ต้องบอกบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะน่าจะได้เห็นฝีไม้ลายมือในการเล่นของทีม MiTH ในไม่ช้านี้นะครับสำหรับทางด้านของน้องนันของเรานะครับผม
ยังไงตรงนี้เราขอย้ำเตือนไว้อีกทีหนึ่งว่าวันนี้ยังคงเป็นกฎ Most Chicken Rule อยู่นะคุณผู้ชมครับกฎในส่วนของกฎซูเปอร์ของเราจะเริ่มในวีคหน้าครับ
ใช่ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นในวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะสองวันนะครับผมที่ห้องซ้อมของเรายังใช้เป็นในส่วนทางด้านของกฎอ่ากฎไก่นะครับหรือว่ากฎ Most Chicken Rule นั่นเองครับผม
ใช่ครับก็ตอนนี้อันดับหนึ่งนะเป็นทางด้านของธีรทรไฟ Academy แน่นอนครับสิบหก kill เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามีสองไก่จะทำให้ได้ของอันดับหนึ่งไปครับส่วนที่สองนะเป็นทางด้านของเซอร์เซียอีสปอร์ตครับยี่สิบสอง kill หนึ่งไก่ครับอันดับที่สามครับธีรทรไฟครับยี่สิบเอ็ด kill นะอันดับที่สี่ครับเท่ากันเลยยี่สิบเอ็ด kill เป็นทางด้านของคริปโตไนท์ครับอันดับที่ห้า E Arena สิบแปด kill ครับอันดับที่หก Reaction E-Sport สิบสอง kill อันดับที่เจ็ด Full Sense ครับเก้า kill และอันดับที่แปด Made in Thailand เก้า kill เท่ากันครับ
วิ่งเคลื่อนตัวขึ้นมาเล่นทางด้านบนเนินเขาทางด้านนี้ครับผม
รวมศพ ใช่ครับแล้วโอ้โหเซฟตี้โซนมันบีบเข้าหา MiTH แล้วคุณผู้ชมครับอยู่กลางวงที่สุดนะด้านบนของวงครับเป็นซิกเนเจอร์เหมือนกำลังยิงรับใส่ทางด้านของชาร์เปอร์ Academy อยู่ครับโอ้ไกลมากๆจนชื่อไม่ขึ้นเลยนะคุณผู้ชม
อุ้ยครึ่งโหลดครับผมไอ้ตรงนี้วงเฟสที่ห้าเปลี่ยนมาแล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วแบบนี้ ปั๊มยากันขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วกลางวงยังคงเป็น
โอ้โฮ
MiTH ครับแล้วบิวซี่ตรงนี้ตัดยางล้อรถกันมาก่อน
โอ้ต้องบอกว่ากำลังปั๊มยาอยู่ด้วยนะทางด้านของแซปเปอร์ครับผม
ใช่ครับแล้ววงครับบีบเข้าหาโอ้โหชาร์เปอร์อะไรครับแบบนี้ฮะ
โอ้ชาร์เปอร์กับ Academy ครับผมและนี่อาเซย่าครับโอ้โหแจสเปอร์น็อกไปอีกหนึ่งครับผม
โอ้โหเข่าด้านหมดแล้วฮะแซดเปอร์ตรงนี้ล้มไม่พักแล้วโค้ชเนเบอร์เบิร์นรอเห็นหัวแล้วสเปรย์ไปติดหัวแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยก็วันโนนน็อกดาวน์ลงไปแล้วหันไปเห็นทิกเกอร์หันไปเห็นทิกเกอร์เอาหัวทิกเกอร์อีกครับโค้ชเนเบอร์เบิร์น
อุ้ย โอ้แล้วนี่ยาบูซี่ครับปาโมโลทอฟนะไปเก็บทางด้านของหนึ่งโดนได้ครับผมแล้วทูอาร์ตคนสุดท้ายตรงนั้นยังไงเหมือนจะเจอทางด้านของชาร์เปอร์อยู่แล้วโค้ชเนมพยายามวิ่งหาตำแหน่งอยู่ครับผม
ใช่ครับแล้วตรงนี้แซดเปอร์ยังเก่งหันหลังอารีไปครับคุณผู้ชมตรงนี้ปาไฟไปก่อนสองไปแล้วแซดเปอร์ตรงนี้บอกว่าขอคืนบ้างแล้วกันนะแกรเนตน็อกไปครับ
โอ้แล้วโค้ชเนมมาตัวนี้ไม่ทันได้ระวังครับผมโดนสเปรย์มาเรื่อยเหลือว่าสี่สิบเจ็ดต้องถอยออกมาปั๊มยาก่อนครับผมแล้วอาเซียาไปน้องน้องแลนเจอร์คิวได้อาเซียาไปน้องน้องที่แต่จานแล้วฟูฟูซิโอนะเข้ามาแจมตรงนี้น็อกทางด้านของแซดเปอร์ไปได้แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นอีกฟลุกนะปิดงานฟลิปปี้ไปทีละตอนไฟจะเกมเป็นอันดับที่หกครับ
ใช่ครับตรงนี้พยายามจะ reset เพื่อนกันแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่ากับวงมันบีบแล้วบิวซี่ครับไปเก็บงานทิกเกอร์แล้วโค้ชเนมเบอร์เบิร์ตรงนี้แฟดออกไปหนึ่งลูกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสเปย์ไปเรียบร้อยเลยครับโค้ชเนมเบอร์เบิร์คมจัดจัดฮะคุณผู้ชมครับ triple kill ฮะเก็บสองตะพงออกไปอันดับที่ห้าครับสี่ทีมสุดท้ายครับสี่ สี่ สี่ สองฮะ
ต้องบอกว่าเป็น timing ที่เขาวิ่งหันหลังให้พอดีครับผม
ใช่ครับแล้วนี่ชาร์เปอร์ Academy ครับเอ็กฟุกกำลังคอไปแล้วนี่ครับยูจีไหลตายไปอินาซึมะสแกปปี้ได้คิวนี้ไปครับ
โอ้เหลือสองคนแล้วทางด้านของ Signature ครับผม MiTH ยังไม่เคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งเดิมครับ พยายามยิงเคาะทุกทางอยู่ครับผมยังไม่ อุ๊ยอีกฟุกเข้าไปอยู่ใกล้ๆตำแหน่งของ MiTH หรือเปล่าอ๋อยังไม่เห็นครับผมต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่สูงกว่าครับ ทำให้หาตำแหน่งต้องบอกว่าไม่เห็นตำแหน่งของ
ใช่ครับ
MiTH ครับ
ใช่ครับแต่อีกฟุกนี่ต้องโอ้โหต้องจัดการกับกระสุนดีๆเลยครับพี่น้ำเหลือเพียงยี่สิบสองนัดแล้วเท่านั้นครับสำหรับปืนมินิแล้วยังเคาะยังเคาะพยายามเคาะใส่ซิกเนเจอร์เกมมิ่งกันและเซอร์เซีย พยายามจะขยับข้ามถนนมาแล้วหรือเปล่าครับสำหรับสองคนตรงนั้น
ใช่ครับผมและนี่ Anatomy ครับไปน็อกทางของอาลีได้ครับผม น่าจะ reset เพื่อนร่วมทีมขึ้นมาได้ไม่มีปัญหาหรือเปล่าแล้ววงมันบีบมาแล้วด้วยแบบนี้ปล่อยแน่นอนครับ
แล้วเรียบร้อยครับอาเซียย่าครับถูกบลูโซนกินไปครับซิกเนเจอร์เกมมิ่งจบออกไปอันดับที่สี่ครับสามทีมสุดท้ายครับ MiTH นะชาร์เปอร์ Academy แล้วก็เซอร์เซียครับสี่ สี่ สี่แบบจัดเต็มฮะ
อืมแล้วเฟสที่เจ็ดกำลังจะมาในไม่ช้าครับผมอีกสิบวินาทีครับ
ใช่ครับวงมันกำลัง blue zone กำลังจะกระทบวงนะคุณผู้ชมครับแล้วต้องดูครับว่าจังหวะนี้จะบีบไปที่ใครครับ MiTH ตัดสินใจออกจากบ้านแล้วมาแล้วเจาะเจขอบครับเหมือนโดนยิงมาเลือดเหลือยี่สิบสองเหมือนกันนะต้องถอยกลับมาก่อนครับ
โอ้โฮ แต่ก็ต้องบอกว่า save การเล่นไว้แบบนี้ทำให้ทางด้านของ MiTH ครับเหลือเสบียงเยอะกว่า แล้วก็ gadget เยอะกว่าในตอนท้าย ถ้าไม่เล่นพลาดนี่แบบนี้มีโอกาสได้กินไข่ในเกมนี้อยู่เหมือนกันครับผม ทางด้าน ทางด้านของ MiTH ครับ
ใช่ครับ แล้วนี่ครับ safety zone มันบีบเข้าหาชาร์เปอร์ Academy กับ MiTH จำเป็นจะต้องขึ้น high ground มาเล่นแล้วครับ จังหวะนี้ครับ
โอ้โฮ แบบนี้จะทำให้โดนรับกับของเซอร์เซียก่อนหรือเปล่าครับผม ทางด้านของ MiTH ครับ
ใช่ครับแล้ว ThanawatTH ยังคงยืนอยู่ไกลๆ Ezqelusia กระโดดเช็คทางด้านของชาร์เปอร์ โอ้ต้องบอกว่าตึงจัดๆนะคุณผู้ชมครับ ยังไม่มีใครตัดสินใจทำอะไรแต่อีก สิบ วินาทีครับ blue zone มันเริ่มบีบแล้ว MiTH ถ้ายังไม่ทำอะไรสักอย่างจะลำบากกว่านี้แน่นอนครับ
อด แบบนี้น่าจะต้องรอคอยเวลาครับผม แต่ว่าตอนนี้ Line Move ของเซอร์เซียอยู่ใกล้กับ Sharper ที่สุดครับ
ใช่ครับแล้วเฟลิกซ์เชลบี้ยังไงโอ้โหทางด้านของชาร์เปอร์เริ่มปลด smoke แล้วเหมือนกันครับเพราะจำเป็นจะต้องเข้าวงแล้วตัดสินใจขึ้นรถมาเฟลิกซ์เชลบี้กับทางด้านของอานาโตมี่ครับแล้วขึ้นรถลงมาจังหวะนี้
ตัดภาพมาที่ Equip ครับผม เซอร์เซียน่าจะขึ้นมายึดตำแหน่งแทนทางด้านของ Sharper แน่นอน เพราะว่าตำแหน่งของ Sharper นั้นอยู่สูงที่สุดครับผม เขาน่าจะรู้ตำแหน่งของ
ใช่ครับอุ้ย
MiTH แล้วครับ
ใช่ครับแล้วไฟเผาไป
แบบนี้ถ้าเล่นพื้นที่ High Ground กว่าน่าจะเป็นผลดีแน่นอนครับผม
ครับผม นี่เสียงปืนดังขึ้นเรื่อยๆทางด้านขวาแล้วเป็นเอกฟุกน้องหนังบิลซี่ได้ก่อนแล้วโค้ชเนเบอร์เบอร์ตัวนี้แฟดไปสองลูกสองลูกแล้วตัดสินใจวิ่งมาตัดสินใจวิ่งมาแล้วเห็นแล้วสเปรย์ไปไม่ขาดนะคุณผู้ชมแล้วเซอร์เรอร์ครับเปิดน้องหนังอินาซึมะได้แล้วยังไงสเปรย์ไปเป็นทางอนาโตมี่ครับเทรดคืนมาเหมือนกันครับโอ้
เริ่มโป smoke กันแล้วครับ ตรงนี้ครับ เอ๊ย เขาปาพลาดหรือเปล่าลูกเมื่อกี้ <chuckles>
ไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องนี้เซเรอร์ครับกระดกน้ำกันขึ้นมาก่อนแล้วเหมือนจะโฟกัสทางด้านของ MiTH เหมือนกันครับแล้วปลด smoke ไปข้างหน้าแล้วออกขวามาแบบนี้จะเป็นใครเจคอบหรือเปล่า ถ้าไม่เช็คให้ละเอียดแล้วเรอีกครับแล้วของเฟลิกซ์เชบี้มาแล้วที่เจคอบขึ้นมาโดนทางด้านของเซเรอร์เปิดน็อกไปแล้วได้วิ่งมาวิ่งมาได้ระวังเป็นฟูริโอ trade ไปครับ โอ้โห trade กันไปคนละหนึ่งนะพี่น้ำครับ
ก็ยังดีว่ายังเทรดกลับมาได้อยู่ครับผม แบบนี้ส่งผลให้เซอร์เซียเหลือผู้เล่นแค่ สอง คนเท่านั้น และนี่ครับเซเลอร์นะโดนทางด้านของ Ezqelusia และปา Molotov เก็บออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช่ครับตรงนี้เรโอโหปา smoke ไปไม่หยุดครับหวังจะเดินปิดงานครับโอ้เลิกแกลเนี่ยของบิลซี่ครับโอ้สองน็อกแจมแจมครับตรงนี้บิลซี่ได้ไปแล้วตอนนี้เรตัดสินใจวิ่งมาตัดสินใจวิ่งมาแล้วสเปรย์ไปแล้วเพื่อนบิลซี่ขับรถมาบังด้านหน้าเลยคุณเซียนั่นหน่อยอีกฟุกไปแล้วอีกนาสมานั่นหน่อยบิลซี่มาอีกคุณเซียเก่งนั้นอีกฟุกไปแล้วไงสเปรย์อยู่เลือดเหลือหกเลือดหกแล้วเรียบร้อยก็เลยอีปิดงานอีนาสมาสแกปปี้กับชัปเปอร์คาเดมี่จะแวร์ที่สามครับเราต้องรีบ
อุ๊ย
reset เพื่อนกันขึ้นมาจังหวะนี้ MiTH เหลือสี่คนครบครับ
โอ้โฮ แบบนี้จะทันเวลาหรือเปล่าครับผม แต่ว่าตอนนี้ทางด้านของ MiTH ครับ ครองวงไว้หมดแล้วครับผม และพยายามวิ่งอ้อมอยู่ ฟูซิโอวิ่งขึ้นมาตรงนี้ มี Thanawat ค้ำให้อยู่ไกล ๆ แล้วเลือดเหนือร้อยเหลือเกิน แล้วฟูซิโอป๊อปแฟลชออกไป สอง ลูกแบบนี้ แล้วหันไปเห็นอยู่แต่ว่าพื้นที่มันโล่งเหลือเกิน แล้วมี smoke มาบังพอดี แล้วมันไปตรงนี้ไง ฟูซิโอน็อกไปได้ หนึ่ง แล้วโดนบูซี่เทรดกลับมาครับ
เราเรียบร้อยครับ MiTH ห้า kill ครับ
โอ้ ได้กินไก่ในเกมที่ สี่ ไปครับผม ทางด้านของ MiTH ครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่า โอ้ต้องบอกว่าแกเลือกตัดสินใจเข้ามาอยู่ในบ้านตรงนั้นตั้งแต่ใน phase แรกๆนะพี่น้ำครับ แล้ววงมันก็บีบเข้าหามาตลอดนะแล้วก็สุดท้ายครับ แกตัดสินใจเลือก move ออกมาจากบ้านนั้นได้ตรงจังหวะพอดีกับที่ทางด้านของเซอร์เซีย แล้วก็ชาร์เปอร์ Academy กำลังจะ fight กันเลยครับ